กลับมาพบกับผมนะครับ กับคลิปแรกเลยนะครับ คลิปแรกที่ผมจะทำเกี่ยวกับบอลนะครับ สกอร์สูงต่ำเต็มเวลานะครับ กับช่องเฟิร์สทีเด็ดบอลเต็งสูงต่ำเต็มเวลานะครับ วันนี้จะมา วิเคราะห์คู่ เกนโตรันนะครับกับคริสตัลวิวนะครับ คู่นี้มีความน่าสนใจมากนะครับ ผมจะพาไปดูนะครับ มันน่าสนใจยังไงนะครับผม ก่อนที่จะไป ชมวิเคราะห์บอลสูงต่ำคู่นี้นะครับ ให้เพื่อนๆกดติดตามกด กระดิ่ง แล้วก็กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับว่าเพื่อนๆเชียร์ ทีมไหนกันนะครับ ส่วนใครที่อยากจะได้ ทีเด็ดบอลเต็งนะครับ สูงต่ำเต็มเวลาอีก2คู่นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ให้เพื่อนๆคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอเลยนะครับ เพื่อไปขอทีเด็ดบอลเต็งนะครับ สูงต่ำเต็มเวลานะครับ อีก2คู่นะครับ แบบฟรีๆเลยนะครับ ผมไม่เสียตังค์นะครับ กลับมาวิเคราะห์บอลคู่นี้กันเลยนะครับ เกนโตรันนะครับกับคริสตัลวิวนะครับ คู่นี้นะครับ ครึ่งแรกก็ ยิงกันไม่ค่อยได้นะครับ ล่าสุดนะครับ ครึ่งแรกก็ยิงกันแค่1ประตูเองนะครับ มาครึ่งที่2นะครับ ครึ่งหลังนะครับ ก็เป็นทางคริสตัลวิวนะครับ ยิงไป2ลูกนะครับผม เกนโตรันก็ได้แค่1ประตูนะครับ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ที่พูดติดติดขัดขัดนะครับ พอดีว่าผมเพิ่งหัดทำคลิป เกี่ยวกับ ทีเด็ดบอลเต็งเป็นครั้งแรก เป็นคลิปแรกนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยอีกครั้งหนึ่งครับผม ผมมองว่าคู่นี้นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับผมนะเดี๋ยวผม ขอดูนิดนึงนะครับ วิเคราะห์ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ คู่นี้นะครับ เพดานอยู่ที่2ลูกครึ่ง จ่ายน้ำ คู่นี้ผมเชียร์ไปทางสูงนะครับ จากการวิเคราะห์แล้วนะครับ คู่นี้ผมเชียร์สูงนะครับเต็มเวลานะครับ สำหรับ คู่นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับมาเร็วไปเร็วนะครับไม่อ้อมค้อมไม่ต้องไปวิเคราะห์เยอะนะครับ ก่อนที่ผมจะมาลงคลิปผมก็วิเคราะห์เรียบร้อยแล้วนะครับแต่เพื่อ ให้ มันรวดเร็วนะครับ ก็สรุปมาผม เชียร์สูงแล้วกันนะครับคู่นี้นะครับผมนะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากได้ทีเด็ด บอลเต็งนะครับ สูงต่ำเต็มเวลาอีก2คู่นะครับให้เพื่อนๆนะครับ คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับแต่ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ผมมีอีก2คู่นะครับ ก็ ให้เพื่อนๆ นะครับ คลิกที่ลิงก์นะครับแล้วก็ ไปพูดคุยกับผมได้นะครับเป็นการส่วนตัวนะครับ อะไรยังไงก็ลอง คุยกันได้นะครับผมนะ ส่วนใครอยากได้ทีเด็ดอีก2คู่นะครับนะ ก่อนจะจากกันไปนะครับก็ขอให้เพื่อนๆนะครับ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เผื่อมีคลิปใหม่นะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับผมนะ แล้วก็ฝากกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ เพื่อนๆชอบทีมไหนอะไรยังไงนะครับ จะสูงจะต่ำหรือจะเชียร์ทีมไหนก็ได้นะครับเพื่อนๆคอมเมนต์มาเลยนะครับ นะ โอเคนะครับ วันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้แหละครับผมนะก็ตื่นเต้นนิดนึงนะครับเป็นคลิปแรกของผมเลยนะครับ นะ